สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้โจก็อยู่ข้างๆต้นไม้ผักสมุนไพรหน้าบ้านและเป็นสมุนไพรผักเงินล้านนะท่านผู้ชมเงินล้านยังไงคือพี่น้องชาวปากใต้เนี่ยก็ส่งลูกส่งหลานนะครับได้มีเงินส่งลูกส่งหลานไปเรียนต่างประเทศ เพราะสมุนไพรผักมันปูนะครับผักมันปูนี่เป็นสมุนไพร ผักนะครับก็คือกินกับเครื่องเคียงไม่ว่าจะเป็นขนมจีนไม่ว่าจะเป็นอาหารรสเผ็ดจัดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเพราะว่าพี่น้องชาวปากใต้เนี่ยเขาจะนิยมมากในการชะลอความแก่ และก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งซึ่งมีสารเบต้าแคโรทีน ที่สูงมากกว่าตระกูลเบอร์รี่ วันนี้นะครับโจก็จะมาชิมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้รสชาติเขาจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าฝนตกเนี่ยอย่างเมื่อคืนนี้ ตอนเช้ามาถ่ายทำแล้วก็มากินให้ดู หรือนะครับแม้แต่ที่อากาศแห้งๆนะครับรสชาติมันจะต่างกันท่านผู้ชมเพราะว่า ฝนตกนี้เขาจะทำอย่างไรนะครับ มันมีความที่เป็นรสฝาดมากกว่าวันที่ยังไม่มีฝนตกท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สารอาหารบางอย่างแม้แก่การตรึงไนโตรเจนในอากาศต่างๆมากมายท่านผู้ชมเพราะว่าใบไม้มันต้องตรึงไนโตรเจนแล้วก็นะครับรสชาติของใบไม้ก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่ามันจะมีรสฝาดที่มากมายขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วสมุนไพร ผักเงินล้านสมุนไพรต้นมันปูเนี่ยเขามีรสฝาดที่มันและก็อมฝาดเล็กน้อยแต่ถ้ามีวันไหนฝนตก ฝาดจะเยอะ เราจะไปชมกันนะครับว่า สรรพคุณต่างๆมากมาย ผักมันปูผักเงินล้านสมุนไพรหน้าบ้านครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับ ผักผลไม้นะครับที่เป็นเครื่องเคียงทางปากใต้เนี่ยเรามีความนิยมกันมาก ไม่กินไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชม เป็นสมุนไพรตัวไหนที่เราจะต้องมาพูดกันก็คือนะครับ ใบมันปูท่านผู้ชมที่กินกับเครื่องเคียงทางปากใต้พี่น้องปากใต้เรานี้เยอะแยะนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันใบชัดๆนะครับว่า ใบมันปูเขาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้โจก็จะเก็บนะครับไปกินกับขนมจีนนะครับก็ประมาณส่วนนี้นะครับ ทีนี้รสชาติเขาเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเดี๋ยวสรรพคุณเดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร มันจะออกรสแบบไหน ฝาดฝาดมันมันท่านผู้ชมฮะ มันฝาดฝาดมันมันแต่ว่าถ้าถ้าถ้าฝนตกนะครับอย่างฝนตกกลางคืนเนี่ยเรามากินตอนเช้าเนี่ยมันจะฝาดเยอะ อันนี้คือสมุนไพรมันปูอ่ะเราก็จะมาพูดถึงว่านะครับเราจะไปกินกับขนมจีนเนี่ย เรามาทราบสรรพคุณกันเลยว่าเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเราก็มาจะมาดูใบกันไปด้วยนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงใบเขาออกเป็นใบมันๆนะครับถ้าใบแก่นี่เป็นใบมันๆเราก็จะมาทราบสรรพคุณของเขากันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ สรรพคุณก็คือชะลอความแก่ท่านผู้ชมไม่กินไม่ได้นะครับเรื่องนี้ โจไม่กินไม่ได้นะครับมิน่าพี่น้องชาวปากใต้นี่เขาถึงกินนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่สำคัญในหลักการการวิจัยเนี่ย เขาเอาใบมันปูไปทำการวิจัย ชะลอความแก่ยังไม่พอท่านผู้ชมมีสารเบต้าแคโรทีนที่สูงมากมีวิตามินซีและก็เกลือแร่นะครับ ในการบำรุงร่างกายของคนเราแต่ที่สำคัญมากที่สุดก็คือ ป้องกันและก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับคำว่ามะเร็งนี้หลายๆคนนี้คงจะกลัวกันเหมือนกันท่านผู้ชมมะเร็งนี้ก็จะมีส่วนที่นะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ย โทรมไปเลยนะครับถ้าหากท่านใดเป็นมะเร็งแต่สมุนไพรมันปูเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ป้องกันและก็ยับยั้งนะครับแต่ในงานการวิจัยเนี่ยนะครับโจเอางานการวิจัยมาคุยเลยนะครับ ก็คือว่า มะเร็งตาย นะครับ มะเร็งจะฝ่อและก็จะตายไปในที่สุดถ้าเรากินบ่อยๆเราจะเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม อย่างที่โจ อ่ากินให้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยนะครับกับการฮักนะบรบือเนี่ยการฮักนะบรบือถือกล้องอยู่ยังกินเลยนะครับ ทีนี้นะครับ หลักการงานการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่า จากใบมันปูเนี่ยทำให้มะเร็งตาย แต่ท่านผู้ชม ชะลอความแก่นี่สิสำคัญ หัวใจหลักจริงๆของพี่น้องชาวปากใต้เนี่ยนะครับ ที่มีต้นมันปูใบมันปูเยอะๆนะครับ ใบมันปูอย่างเยอะๆนะครับ สร้างเป็นเงินแสนเงินล้านนะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีนะครับส่งลูกส่งหลานไปเรียนถึงนะครับญี่ปุ่นอเมริกาแต่ช่วงนี้ก็คืออยู่ท่านผู้ชมเจอภัยโควิดเข้าไปนะครับก็เลยต้องอ่าทำมาค้าขายนะครับ คือโจบอกได้เลยว่า มันเป็นเงินแสนเงินล้านได้ไหมถ้าหากหลายๆคนนะครับ ปลูกสมุนไพรมันปูนะครับยับยั้งเซลล์มะเร็งป้องกันเซลล์มะเร็งนะครับ และชะลอความแก่ท่านผู้ชมมะเร็งตายอีกต่างหากถ้าเรากินบ่อยๆนะครับเราก็จะไม่มีความเสี่ยงการเป็น โรคมะเร็งนะครับ อ่ะเราดูใบของเขาชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือใบมันปูนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมนะครับอยากมีเงินแสนเงินล้านก็สามารถปลูกไว้นะครับไว้ขายนะครับกำหนึ่งก็ห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวนี้ห้าบาทแทบไม่มีแล้วท่านผู้ชมก็เป็นกำละสิบบาทไปแล้ว นะครับโอ้ยนี่พูดถึงใบมันปูแล้วพูดถึงขนมจีนเลยนะครับขนมจีนน้ำยาเลย นี่แหละครับต้นมันปูใบมันปู ยับยั้งเซลล์มะเร็งป้องกันเซลล์มะเร็งและทำให้มะเร็งตาย ชะลอความแก่และที่สำคัญถ้าหากใครมีที่มีไร่เยอะๆนะครับก็คืออย่างน้อยๆนะครับ เอา ทำเป็นในไร่นะครับแล้วก็ไปเก็บขายนะครับตามตลาดนะครับ ลงไปที่ตลาดไทยหรือแม้แต่นะครับขายทั่วไทยเลยสมุนไพรใบมันปู ยับยั้งเซลล์มะเร็งชะลอความแก่ป้องกันเซลล์มะเร็ง มะเร็งไม่ถามหาชะงัดนักแลเลยครับใบมันปู